เรามาทำโกโก้กันค่ะ
มาแนนค่ะ แล้วก็3 Chi Family นะคะ วันนี้เรามา camping กันค่ะที่ร้าน
เดี๋ยวรอได้ค่ะรอ
Haylo ค่ะ เข้ามากันเลย มาเร็ว นี่คาเฟ่เป็นคาเฟ่ลับนะ เพิ่งเปิดมาได้2 เดือนนะคะ เข้ามาเร็ว เข้ามากันเลย ดูซิเราต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปถามเขากันนะอา kinchi ปะ อุ้ย ลูกลวง ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ด้านในนะคะจะเป็น picnic ground ค่ะลูกค้าจะได้เลือกเฟอร์นิเจอร์เครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะคะเข้าไปปิกนิกด้านในค่ะ
อ๋อ
เราจะมีทั้งเซตที่เป็นเครื่องดื่มกับขนมแล้วก็เซตที่เป็นเครื่องดื่มกับบาร์บีคิวค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย
แล้วถ้าเป็นเซตอย่างนี้คืออ๋อก็คือจะเสียตังค์ตามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้านนี้จะเป็นเซตที่ลูกค้าสามารถเลือกจัดเองได้ทั้งหมดเลยนะคะตั้งแต่เก้าอี้เครื่องดื่มแล้วก็ขนมค่ะส่วนด้านนี้จะเป็นเซตที่เราจัดไว้ให้แล้วค่ะก็จะเป็นจำนวนคนเลยสองท่านสามท่านสี่ท่านค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลือก
อ๋อ อืม ที่เราสั่งไปแล้ว
อันนี้เป็นตะกร้านะคะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นกระบอกใส่น้ำแข็งนะคะส่วนอันนี้จะเป็นน้ำร้อนค่ะด้านในจะมีน้ำร้อนน้ำแข็ง
อืม
refill นะคะลูกค้าหยิบได้เลยนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเดินข้ามสะพานไปค่ะขวามือจะเป็นจุดรับเฟอร์นิเจอร์ค่ะรับเฟอร์นิเจอร์แล้วลูกค้าเลือกที่นั่งได้เลยนะคะด้านในเป็น
อืม
share space ค่ะนั่งด้วยกันได้นะคะแล้วก็เซตโต๊ะเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนำตะกร้าค่ะมารับเครื่องดื่มกับขนมที่กระโดงสีขาวที่เรามองเห็นทางด้านนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะคะ
โอเคได้ค่ะ
ติดตรงไหนเรียก staff ได้นะคะด้านในมีคนช่วยนะคะนี่ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค ไปกันเลย จานเขาจะแตกไหม นี่เรามารับเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ว่า เราต้องจัดเองนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาของเพิ่มนะคะ ตรงนั้นเขาจะ มีเป็นเครื่องดื่ม ให้เราที่เราสั่งเอาไว้ นู่นเต็นท์กลางตรงนู้นนะคะ อ๋อเขาเรียกว่าเต็นท์แบร์เต็นท์น้องหมี
ค่ะ แล้วก็อันนี้ครัวซองค่ะ
นะคะ
นี่ชาไทยนะคะเขย่าก่อนเทใส่แก้วนะคะ
ค่ะ
mixed berry โซดาค่ะ อันนี้โซดานะคะ ที่เปิดขวดก็อยู่ตรงชั้นใต้ต้นไม้เหมือนกัน
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็มัชเมลโล่ค่ะ ไม้ปิ้งอยู่ตรงชั้นเหมือนกันเลยตรงชั้น
อ๋อแต่ว่าก็ต้องมาปิ้งตรงเตา
ตรงกลางค่ะ จะมีเตาอยู่
โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณชมพูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณชมพูนะคะ แนะนำร้านหน่อยค่ะ
ก็ Haylo Craft Picnic Yard นะคะ เราก็เป็น picnic ground ค่ะ เรียกว่าเป็น picnic ground ก็ได้เป็นสถานที่นะคะ ก็จะขาย Experience ค่ะ จะให้ทุกคนได้มีประสบการณ์เหมือนเรามาปิกนิกค่ะ มาหาที่นั่ง
อืม
เราก็จะเป็น space เปล่าๆแล้วก็จะมีจุดให้ลูกค้ารับตะกร้า รับเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็อยากนั่งตรงไหนก็คือได้เลย ก็จุดแล้วแต่เลยค่ะ
อืม
ว่าอยากจะนั่งตรงไหนกัน เหมือนเรามาปิกนิกกันค่ะ อย่างนั้นเลย
เออดีมากเลยค่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่จริงๆ เพราะไม่เคยมาเลยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีแบบเมนูแนะนำไหมคะ
ก็ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เราก็จะมีเป็น craft drink นะคะ มีเมนูที่ลูกค้าสามารถทำเองได้ทำโกโก้นะคะ drip กาแฟเองได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ มีพวก soft drink ที่แบบท่านไหนไม่อยากทำอยากทานเลยก็มีค่ะ แล้วก็จะมีบาร์บีคิวค่ะ
ค่ะ
เป็น barbecue time ตั้งแต่เวลาบ่าย3โมงค่ะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้จะเป็นทั้งวัน all day
อ
บาร์บีคิวแล้วก็มีปิ้งมัชเมลโล่ด้วยค่ะ
ืม อ๋อ แล้วถ้าเป็นวันธรรมดาคือหลังบ่ายสามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็น barbecue time ค่ะ
อ๋อ โอเค
ก็เป็นของสดไว้ลูกค้าก็คือสามารถปิ้งเองได้ค่ะ
อืม แจ๋วเลยค่ะ
Haylo ค่ะ Picnic Yard อยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะคะ ก็ อยู่ตรงซอยนิ่มยี่เสงค่ะ ก็จะเข้ามาลึกนิดนึง แต่ว่าเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเกาะกลางน้ำยังไงก็ถ้า
อืม
จะหลงหลงหน่อยยังไงสอบถามเส้นทางก็ inbox มาก็ได้ เปิด Google Map ก็ได้ค่ะ
อ๋อ โอเค เพราะเมื่อกี้เปิด Google มาก็มาถูก <laughs> ค่ะ แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงอะคะ
ร้านเปิด 10 โมงค่ะ ถึงประมาณทุ่มครึ่งค่ะ last order ตอน6โมง45นะคะ ปิดวันจันทร์ที่เหลือเปิดหมดเลยใช่ค่ะปิดแค่วันจันทร์วันเดียว
อืม ปิดวันจันทร์อ๋อโอเค ได้เลยงั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ ยังไง ขอบคุณคุณชมพูมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวรอดูตรงนี้ค่ะ เราบดเมล็ดกาแฟก่อนดีกว่า โอเคไหม
ครับด้วย
ตอนนี้เขาทำ mix berry โซดากันแล้วนะคะ นี่นั่งกินกันอยู่
เป็นไงคะ อร่อยไหม
แล้วก็นั่งกินมาร์ชเมลโล่อ๋อ เรามีขนมด้วย เราสั่งขนมมา
อร่อยกินใหญ่เลย
กินอร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อร่อยอร่อยค่ะ
ครับ
เติมแล้วก็ลงน้ำเชื่อม
เหมือนกัน
เย้
อ่ะ
หมุนหมุนด้วย หมุนหมุนลูกหมุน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 
โอ้โห โอ้โห
เออหมุนหมุนลูกหมุนหมุนใส่ใส่ไปใส่มา
โอเค
เก่งมาก
ออกก่อน นี่เราใส่กาแฟลงไปในนี้นะ นี่เป็นเครื่องบดกาแฟ นี่แต่แล้วให้ puchi ทำแป๊บหนึ่งอ่ะ หมุนเลย
จับดีๆสิลูกแม่ เออโอเคถูก
นี่สะอาดปะเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าให้ใส่น้ำเปล่าให้ถึงวาล์ว แล้วก็ใส่เมล็ดกาแฟลงไป โอเค ใส่ลงไป แล้วก็ปิด
โอเค โอเค
ใส่แล้ว จะได้กินไหม อะไรนะป๊าป๊า หอมเลยเหรอ อุ้ยกาแฟเดือดแล้ว เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวป๊า เป็นไง ใส่หวานหน่อยปะ
ขอนมอีกนิดนึง
ขอนม อาม่าใส่นม
นู่นใส่ให้มาก
ใส่ให้ม่านิด
อ่ะใส่นมให้ม่าไหม
ใส่นม
ใส่น้ำตาลด้วย
อ่ะใส่นม
ใส่นมก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่นมก่อน
ไม่ต้องหมดนะ ใส่นมนิดนึง
ครึ่งเดียวเอานิดนึงไม่ต้องครึ่งเอานิดเดียวพอ โอเค
พอ ใส่น้ำเชื่อมด้วย
เอาใส่น้ำเชื่อมนิดนึง
แม่กิน
นี่น้ำเชื่อมอยู่นี่
น้ำเชื่อมอยู่นี่
ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลากินไงแม่
<laughs>
เดี๋ยวคืนนี้มันจะไม่หลับ
ไปเอาน้ำร้อนกันค่ะ ไหนเอาน้ำร้อนตรงไหนอะคะ ตรงนี้ได้เลยเหรอ มันร้อนเหรอ เออ คงร้อนแหละ <laughs> อ๋อ เขาไอ้นี่ไว้อยู่ น่ากลัวว่ะ ถ้าโดนมือหมาม้าทำไงอะ แล้วเราจะทำอะไรกันต่อดีครับ
มองป๊าป๊า
เรามาทำโกโก้กันค่ะ
โอเค เอามาเลย kinchi วางครับ
เลย
เดี๋ยวมาใส่อันนี้ลงไป kinchi ใส่เองไหม
ได้ครับ
เถิบมาทางนี้ครับ kinchi เถิบมาทางนี้ครับ ช่วยกันนะครับ
เปิดไงวะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรา
งั้นจะนี่ไงแม่
ต้องใส่น้ำร้อน
เปิดยังไงวะเปิดไม่เป็น
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำร้อนตวง 50 ml
ทำไงอ่ะ
แต่ว่า kinchi ทำไม่ได้ต้องให้มาม่าทำนะครับ kinchi คน
เพราะว่าดี เดี๋ยวมันหกเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันหกเลย kinchi นะมันร้อนครับ
เพราะน้ำแดงไม่มีแล้วอะ
เดี๋ยวนะครับ ร้อนมากเลย kinchi เอามือออกก่อนนะครับ
ทำโกโก้เย็นเนาะ
ทำโกโก้ครับ
เอาน้ำแข็ง
คนเลย
ตอนนี้มันก็ เข้ากันเหรอ
ใช่คนให้มันเข้ากัน
ไม่ได้กินข้าวเย็น
kinchi ใส่น้ำเดี๋ยวมาม่าคนให้เอาใหม่ kinchi ถือนี่ถือน้ำเชื่อมไว้
มันร้อนอ่ะ
น้ำเชื่อมไม่ร้อนครับ
น้ำเชื่อมไม่ร้อนครับลูก
ไม่ร้อนครับ
เดี๋ยวมันร้อนนิดนึงอ่ะ
ไม่ร้อนเทใส่ลงมาเลยลูก แล้วเดี๋ยวเรามาทำฟองนมกัน
แก้วมันร้อน
ใช่แก้วมันร้อนkinchi คนครับ kinchi คนลูก
โอ้ยเย็นก้นของเก่าอ่ะ ไก่แล้วของมันโด่งอยู่เลย
ตีฟองนม kinchi ทำเร็ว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 
เร็ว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 ไวไวเชี่ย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 ช้าล่ำไร
เหนือมือ
ไหน
เปลี่ยนมือบ้างเปลี่ยน
ไหน
มันเมื่อย
มือเปลี่ยนมือ
หุยได้ฟองแล้ว
โอ
เอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
้แจ๋วเลยอีกหน่อยนึง
ตรงนั้นที่จะทำ
อีกนิดนึง
เอามือขวามั่งเอามือขวามั่ง แล้วก็มองกล้องหน่อยคุณชี้มองกล้องหน่อยเอ๊ะ
แม่เด็ก ก็กินได้แล้ว
เติมน้ำเชื่อมใส่ไปแล้ว อ้าวเฮีย puchi
เฮีย
แม่เติมเอาเย็นเอาเย็นไม่ใช่เหรอเติมน้ำแข็ง
โกโก้ใส่ไปแล้วเฮีย
วันนี้ลองชิมดูด้วยอ่ะ
ได้สิ
ได้ไหม
ไปหยิบแก้วมาเลย
เอาถ่ายรูปไป
ชอบไหมเฮีย ค่าอาหารทั้งหมดแล้วก็ค่าเช่าเก้าอี้โต๊ะอะไรเนี่ยจานชามนี้แบบทั้งหมดนะคะ820 บาท
อะไร
เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ได้อารมณ์ดีนะ ได้อารมณ์ไหมชอบไหมคะอาม่าชอบไหมคะอาม่า <laughs> แต่เด็กๆชอบนะ เด็กๆชอบ <laughs> นี่นะชีก็นั่งกินนมแบบแคมปิ้งนะดูสิแจ๋วไหม นี่นะคะเรากินเสร็จแล้ว เราต้องเก็บด้วยเราต้องเก็บของทั้งหมดเนี้ยไปคืนที่เดิมโอเคไหม ป่ะเก็บของเสร็จแล้วไปคืนกัน <laughs> เราเอาตะกร้ามาแล้วนะดูสิเราเก็บแล้วนะแล้วเราต้องมาแยกของด้วย อ่ะมา อันไหน แก้ว เสร็จแล้ว ไป โอเค การแคมปิ้งของเราวันนี้ จบแล้วนะคะ ก็คือว่า เฮ้ย ที่นี่นะคะ Haylo นะคะ ดีมากอ่ะ บรรยากาศดีมากทำให้เราแบบได้ feel มากเลย แบบได้อารมณ์ถึงความแบบการมา camping อ่ะ เด็กๆสนุกมากเลย แต่ว่าอาจจะเหนื่อยผู้ใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าแบบมันมีแบบน้ำเนาะก็แบบว่าเด็กวิ่งเล่นก็คือต้องคอยดูนิดนึงเออใช่แล้วมันก็จะมีแบบเหมือนไฟอะกองไฟแล้วก็เตาเพื่อแบบปิ้งบาร์บีคิวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ต้องระวังเด็กๆกันนิดนึง แต่ว่าสนุกมากจริงๆ คือเนี่ยสมมติว่าถ้าเราอยากจะไปแคมปิ้งเองนะคะ เฮ้ยเราต้องแบบซื้ออุปกรณ์เนี่ยเสียเป็นหมื่นๆเลย คือเนี่ยถ้ามาที่เนี่ยจบเลยนะคะเขามีอุปกรณ์ให้พร้อมเลย เตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วเราก็มาทำกันตรงเนี้ย เออมันสนุกมากอ่ะหม่าม้าชอบมากเลยค่ะ ยังไงหม่าม้าแนะนำมากๆเลยนะคะ ที่นี่ค่ะ Haylo ค่ะร้านนี้นะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึงทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ออเดอร์ได้อะจนถึง6โมง40แต่ว่าร้านปิดทุ่มครึ่ง ร้านนะคะตั้งอยู่ที่นะคะ ถนนพุทธมณฑลสาย 2 ค่ะ ก็คือขับมาตามถนนพุทธมณฑลสาย 2 เลยแล้วก็เลี้ยวเข้า พุทธมณฑลสาย 2 ซอย 21/1 ค่ะ ก็คือเปิด Google Map มาถูกแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะหม่าม้าแนะนำมาก ๆ เลยค่ะ ให้มาร้านนี้นะคะ ใครต้องการอารมณ์แบบแคมปิ้งอ่ะให้มาเลยค่ะ Haylo นะคะ ก็ยังไงหม่าม้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้หม่าม้าด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปไหน